สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมก็จะพามางาน Foodie Fair นะคะของ San Diego นะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีเนี่ยจะจัด หนึ่ง ครั้งนะคะ แล้วก็มีประมาณ สาม วันนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเข้าไปในงานนะคะ จะเห็นว่าคนเยอะมากนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถ้าดึกกว่านี้คือคนจะเยอะมาก จะมีห้างร้านมาขายของเยอะมาก อาหารหลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Mexican Asian American food มีหมดเลยนะคะ คือแบบเป็นงานที่แบบใหญ่มาก แล้วคือแบบของกินละลานตามากนะคะ อันแรกออมก็จะไปสั่งอันนี้เลยนะจ๊ะ lobster จ้า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
มาสั่ง lobster กันนะคะ Lobster with noodle order.
Okay, okay. Can we get the whole truffle lobster with noodles, please? Sorry?
ออมสั่งเป็นตัว lobster นะคะ
Uh, no, we're good.
ที่มากับเส้นนะคะ เหมือนเอาไปผัดกับเส้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว lobster ที่เขาย่างให้ดูสดๆเลยนะคะ น่ากินมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก็กำลังรอ lobster กันนะคะ คนเยอะมาก ยูอีสามีก็บ่นเอางั้นแหละ
Thank you, miss.
ว้าว Looks so good. อืมเส้นมาม่า แล้วก็มี lobster นะคะ เป็น lobster อย่างนี้ อย่างนี้เลย เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็กิน
Whoa. Want some?
How was it?
Okay, good.
หลังจากกิน lobster เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ออมก็จะพาไปกินเหมือนหอยนางรมย่างนะ คะจะมีหลายๆรสชาติเนาะออมก็เลือกเป็น
Remember, we can always mix? Okay.
สาม รสชาตินะ จะเป็นครีมทรัฟเฟิลกับยูสุนะคะ อีกอันนึงสามีเป็นคนเลือกออมจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรเนาะ แต่ก็โอเคค่ะ อร่อยดี รสชาติถือว่าใช้ได้นะคะ ไม
Black truffle cream.
่ ไม่ได้ถูกปากออม แต่ถือว่ากินแล้วโอเคอร่อยอยู่
Yuzu, two of those and honey.
And then two of the Bourbon Street.
Twenty-nine oh nine.
ระหว่างรอออเดอร์ของเรานะคะ เราก็มาดูนะคะ อันนี้เขาก็ย่างโชว์สดๆเลยนะคะ เป็น oyster ตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ย่างแบบสดๆเลย หอมมากนะคะ ถ้าใครยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาก็จะใส่ซอสอะไรอย่างเงี้ยไว้ในนั้นเลย แล้วก็เอาเหมือนฝาหม้อค่ะมาอบอีกทีหนึ่งนะคะ รสชาติมีความจุยซี่อยู่นะ ออมชอบ คือมันหอมไอ้ควันที่เขาอบอยู่ด้วยอะค่ะ อันนี้เราก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง ตอนนี้เราก็กำลังรออาหารอยู่นะคะ คนเยอะมาก อาหารก็แพงมากเช่นกันนะคะ ตอนนี้เราสั่งเป็น oyster นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็น oyster <laughs> หก oyster นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะ
Six. Thank you, sir. Oop. Took those.
Look at those!
Yeah, exciting. Thank you.
<laughs> ว้าว เราได้อาหารมาแล้วนะคะ มาตรงโอเค so อันนี้นะคะ จะเป็นสามรสนะที่เราที่เราสั่งนะคะ
ก็ชิมไปแล้วนะคะ ก็คือจะออกแบบ รสชาติครีมๆหน่อยนะคะ
I think this one's Bourbon Street.
ถ้าเกิดใครสาย oyster เนี่ย ก็ ก็น่าจะลองดูนะคะ มัน ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับออมเนาะ
Yeah, I want some bourbon.
ส่วนมากออมจะกินแบบ
This one ponzu.
oyster สดมากกว่าเนาะ ที่หน้างงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ กำลังประมวลผลว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ
I, I don't like that one. I give to you. It's so sweet.
Yeah.
ตัวที่สามีสั่งมานะคะ จะเป็นแบบ oyster รสชาติหวานๆหน่อย ออมไม่ชอบนะ ก็เลยแบบให้สามีกินให้หมดไปเลย ไม่ต้องแชร์กับฉัน อะไรที่ไม่ชอบฉันไม่เอา ให้เธอ <laughs> ประมาณนี้ตลอด สามีบอกตลอด เป็นคนแบบนี้ตลอด ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เราจะไปซื้อน้ำกันนะคะ น้ำเนี่ยเขาจะขายเป็นเหมือนแบบมาพร้อมกับตัวการ์ตูน เห็นไหมที่ออมถือนะคะ ประมาณ สามสิบ เหรียญ แล้วก็ refill ได้เลยนะคะ ไม่ทันใจก็ขอซดก่อนนะคะ น่ารักดีอ่ะ ออมชอบมากเลยอะ เอากลับบ้านมาด้วยนะคะ อันนี้ก็กำลังจะเดินไปหาของกินต่อนะคะ
Oh, she got so many bubbles.
อันต่อไปเนี่ยก็คือยังไม่รู้เนาะ คือเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คือกับข้าวมันเยอะมาก ของกินเยอะมาก คือออมไม่รู้จะกินอะไรจริงๆนะคะ คือเดินไปก็เลือกไม่ถูก แต่คืออยากกินหมดทุกร้านเลยอะ
อาหารเยอะมากนะคะ Bye honey.
Okay, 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 okay. I have so much in Japan. <laughs>
You don't wanna?
No, you want to try it? Let's go.
How much? Let me see. How much?
ร้านต่อไปของออมนะคะ ก็จะเป็นร้านน้องเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ เป็นข้าวหน้าเนื้อวากิว on top นะคะ
They have.
แล้วก็มีเห็ดทรัฟเฟิลโรยอยู่ข้างบนนะคะ คือแบบตอนเห็นแล้วแบบ
Can we do the bowl, please?
อุ๊ย มีอันนี้ขายด้วยเหรอ เราก็สั่งมานะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ คือออมอยากได้ข้าวด้วย แล้วก็อยากได้เนื้อด้วย เห็นไหมคะ มันจะมีเห็ดทรัฟเฟิลสไลด์บางๆให้เราแบบสดๆเลย ดูดิ เป็นแบบแผ่นเลยนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นผงๆนะ คือแบบได้กลิ่นเห็ด ได้เนื้อเห็ดแบบจริงๆเลยนะคะ คือถือว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่แบบ เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ คะแนนเต็มสิบ ออมให้สิบนะ รสชาติ เนื้อสัมผัส กลิ่นอะไรเงี้ย คือดีมาก คือกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบ เออ เราไม่ได้กินแบบเศษเห็ดอะ เรากินแบบชิ้นเห็ดที่เขาสไลด์ให้มากับเนื้อนุ่มๆ ย่างซีอิ๊วอะไรสักอย่างนะคะ อร่อยมาก ส่วนตัวออมกับสามีชอบมากนะคะ แต่รู้สึกว่าราคาก็สูงไปหน่อยเนาะ แต่ถามว่า
แค่เนี้ย
สำหรับคุณภาพอาหารที่เขาให้ถ้วยเนี้ย สมก็สมเหตุสมผลกับราคานะคะ ถือว่าไม่แพง ยี่สิบห้า เหรียญโอเคอยู่นะคะ กับ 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 กับคุณภาพเนาะ
Forward.
ก็กินเสร็จแล้วนะคะ กินหมดจ้ะ ข้าวก็ไม่เหลือนะคะ สามีฟาดเรียบ ร้านต่อไปเนี่ยออมก็จะเดินดูไปก่อนนะคะ คือยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันแน่นะคะ ก็สำรวจไปก่อนแต่ละร้านนะคะ คือมันประมาณแบบเป็นร้อยๆร้านได้มั้ง เจอแล้วจ้า ร้านส้มตำนะคะ เป็น ร้าน
They got papaya salad.
เอ่อ เหมือนส้มตำ ลาวอะค่ะชื่อร้านคุณนกอะค่ะ
You have a Lao style? Lao style?
อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะคะ ออมก็ สั่งเป็น
Can I get
เอ่อ ตัวส้มตำลาวสไตล์นะคะ แล้วก็สามีสั่งเป็นตัว เอ่อ ไส้กรอกอีสานนะคะ
Honey, you
เอามาลองชิมนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ รสชาติจะถูกปาก
We can go.
ไหมคือไปไหนก็ขอมีส้มตำอะ
We're gonna go look at other stuff.
เอาจริงไปทุกงานไม่ว่าจะงานไหนฉันขอกินส้มตำก่อนนะแก
I'll try. I'll try a sausage.
ไม่รู้มันขาดไม่ได้จริงๆอะ
Uh, yeah, sticky rice. Uh, yeah, sticky rice fine. Paul?
ร้านนี้แกจะย่างไส้กรอกโชว์แบบนี้เลย สดๆเลยนะจ๊ะ
นี่นะคะเราก็กำลังสั่งอาหารอยู่นะคะ เป็นส้มตำนะ มีส้มตำขายด้วย How much honey for papaya?
Uh, thirty-two.
ฮะ
thirty-two.
No, only one papaya salad.
Yeah, plus sausage.
อ๋ออ๋อเอ่อไส้กรอกไส้กรอกอีสานนะคะ กับเอ่ออะไรวะเอ่อส้มตำนะคะสองอย่างสามสิบเอ็ดบาทก็ประมาณเนี้ยราคาทั่วไปอ่ะ
Not Thailand price.
เราได้ส้มตำกับอันนี้นะคะ โอเค ส้มตำมีแคบหมูด้วยอ่ะ เป็นลาวสไตล์นะคะ
Hey, put under. Here.
Why you not let them cut for you?
Because they didn't cut for me, okay? All right, put it in your mouth.
หลังจากกินส้มตำเสร็จสรรพแล้วนะจ๊ะ ร้านต่อไปแล้วก็ไปเดินดูก่อนนะคะ คือเห็นไหมออมบอกแล้วว่ามีหลายอย่างมากนะคะ คือเราเลือกไม่ถูกพิซซ่าก็มี เป็นเหมือนแบบทาโก้อะไรอย่างเงี้ยก็มีขนม dessert เป็นแบบสมูทตี้ คือแบบเยอะมากเลือกไม่ถูกกินไม่ไหว คือไม่รู้จะเข้าร้านไหน ขอแค่มีตังค์อย่างเดียวแล้วเดินเข้าไปจบ คือออมก็จริงๆแล้วออมเป็นคนที่แบบชอบอาหาร street อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบชอบลองอะไรแบบเนี้ยกินแบบ street food อะ แต่ที่เนี่ยเอาจริง street food แบบเนี้ยมันมันไม่ค่อยมีให้เราเห็นเยอะนะ เอาจริงๆมันต้องแบบมามางานแบบเนี้ยจริงๆอะถึงจะได้เจอนะคะ ส่วนมากมันก็จะเป็นร้านเนาะ ร้านพิซซ่าร้านอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องเข้าเนาะ แต่แบบแต่อันนี้คือแบบมันเหมือนบ้านเราอารมณ์เหมือนไปเดินตลาดรถไฟอะไรอย่างเงี้ย เออ คือคือถูกใจมากนะคะ ค่าบัตรเนี่ยคนละหกบาทนะคะ ที่จะเข้ามางานนี้แล้วก็เอ่อเราก็มาซื้อของกินเองนะคะ อันนี้เรากำลังจะเดินไปนะ เห็นไหมมีหนูน้อยเดินมา น่ารักคือแบบเหมาะแก่การมากับลูกๆครอบครัวนะคะ
ให้คุณสามีนะคะกำลังสั่งทาโกยากินะคะ อันนี้เป็นราคานะ
ร้านต่อไปนะคะทาโกยากิจ้า
เราจะเอาเป็น
เราสั่งเป็น original ไปนะคะ ทำให้สดๆเหมือนกันเลยเห็นไหม
ทำให้สดๆเลยนะคะ
แล้วก็มีเหมือนแบบ ออมจำชื่อไม่ได้อะ คือมันจะเป็นแป้งแล้วก็มีกุ้งอยู่ตรงกลาง แล้วเขาก็เหมือนอัด
อุ้ยมีเป็นแบบ
ให้มันแบบแบนอะ ออมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ที่เมืองไทยอะคือเขาฮิตมากอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ อันนี้คือออมก็เพิ่งเคยเห็นนะ มีร้านนี้ด้วยอะ คือไม่เคยเห็นแบบนี้ที่อเมริกามาก่อน อันนี้เป็นที่แรกที่ออมเห็นเนาะ
เขาจะทำให้แบบ
แต่ออมสั่งแค่ตัวทาโกยากิไปนะคะ เพราะว่าออมยังไม่เคยกิน อันนี้ยังไม่กล้ากิน แต่ทาโกยากิเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบออมชื่นชอบอยู่แล้วเนาะ อันนี้ตัวแผ่นๆที่ออมบอกอะค่ะ ประมาณ สิบห้า เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ
ดอกนะจ๊ะ
รสชาติไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ชิม แล้วก็มีร้านไส้กรอกใกล้ๆด้วยนะคะ
นะคะนี่หูคนเยอะ
คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเราก็สั่งทาโกยากิไปแล้วนะคะ เรากำลังรออาหารกันนะจ๊ะ กินจนอิ่มนะคะ How many food we got already, honey?
Many foods.
<laughs> Like four, five.
<laughs>
We spent like almost two hundred already นะคะ
Turn the camera down. No, no, up, and then point down.
Six, three, please take the meal.
Point down, point down, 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 down. Seal full.
<laughs> Thank you, enjoy. Be careful, it's hot inside.
Six, nine.
ทำสดๆเลยนะคะ
Take the meal.
Hot.
Ah, it's hot.
Hot.
คือกินไปจะมีความทรมานไป เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ คือสามีก็จะให้กินทั้งคำ ฉันกินไม่ไหวแก ฉันกัดทีละครึ่งเพราะมันร้อนเว้ย อันนี้เป็นร้านต่อไปนะคะ สามีสั่งเป็นตัวเอ่อชีสนะคะ เหมือนชีส toast ที่มากับขนมปังอะไรเงี้ย นางสั่งเป็นตัวชีสนมแพะนมแกะอะไรสักอย่างนะคะ คือออมไม่ชอบอะ คือ คือถ้าเกิดคนกินนมแพะนมแกะ คือเขาก็จะชินกับกลิ่นอะเนาะ แต่ออมเป็นคนที่ไม่ ไม่กินพวกนี้เลยอะ พอรู้สึกว่าเขาจะมีกลิ่นสาบเล็กๆนะคะ แต่สามีชอบมาก นางแบบ love มากนะคะ นางชอบชีสอะไรที่แบบแปลกๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
I need How was that?
Go.
What inside?
You wanna try a bite?
No.
Goat cheese? You wanna try?
เราก็มานั่งกันแล้วนะคะ จะมีคอนเสิร์ตเล็ก
ตรงนี้เราก็มาหาที่นั่งนะคะ เป็นเหมือนมินิคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะ ก็บรรยากาศดีอยู่นะคะ โอเค นางก็ไม่ลดละให้เมียชิมให้ได้นะจ๊ะ เอาชิม เฮ้ย แล้วดูหน้าออมแบบ ฉันไม่ไหวแก ฉันไม่ชอบ มันขึ้นสาบ มันขึ้นจมูก คือออมแบบเก็บอาการแทบไม่อยู่นะคะ ไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการน้ำแก ฉันจะอ้วก ขนาดกัดไปนิดเดียวอ่ะ คือนิดเดียวจริงๆ คือออมไม่ได้เลยกลิ่นพวกเนี้ยมันสาบมากสำหรับออมนะ แต่บางคนเขาชอบอะเนาะ ร้านต่อไปนะคะ
แถวมากะลองนะคะ
เราไปกินเป็น เอ่อ มาการองนะคะ ออมกินเป็นตัว Hello Kitty นะคะ สามีกินเป็นตัวการ์ตูนอีกหนึ่งอัน ออมจำชื่อไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดแบบเป็นตัวการ์ตูนเขาจะคิดอันละแปดเหรียญนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดารู้สึกจะสี่เหรียญหรือเปล่าออมไม่แน่ใจนะ ก็เอามาคนละหนึ่งอันนะคะ ตบท้ายกินของคาวเสร็จแล้วก็มากินของหวานเป็นอันสุดท้ายนะคะ
That's why I try to give me two.
โอเคมีได้มาแล้วนะคะหนึ่งอัน How much?
Six.
sixteen นะคะ two of those. อันนี้ของสามีนะคะ สามีกำลังจะกิน เดี๋ยวให้ดู อ่ะ อีก Good. เนี่ยแบบไม่ถือเพิ่ม
ก็ถึงเวลาที่จะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ อยู่กันประมาณ สองสาม ชั่วโมงอิ่มนะคะ คือตอนนี้หนังท้องตึงหนังตาหย่อนมากนะคะ คืออยากหาที่นอนมากนะคะ ก็คือต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ อิ่มมากนะคะ คือแบบกินกันแบบหลายอย่างมากนะคะ เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ สามีจ้า คนเยอะมากนะคะ ยิ่งยิ่งตอนดึกเนี่ย ดูดิ โอ้โห เยอะมาก คือยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน night market อะเนาะ เป็นเหมือนแบบ food fair night market อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่แบบชอบ street food อะ แต่อาหารถามว่าถูกไหมก็ไม่ได้ถูกนะคะ อาหารก็อยู่ในราคาที่ประมาณร้านอาหารเลย แต่แค่เราไม่ได้นั่งทานเหมือนร้านอาหาร ไม่ได้ไม่ได้มี service เหมือนร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเดินกินไป มีโต๊ะไหมก็มีโต๊ะจะอยู่แบบหัวกับท้ายของของงานนะคะ ส่วนมากก็จะเดินกินตรงนั้นเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ อันนี้ก็คุณสามีนะคะ อิ่มทั้ง
โอเค ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
It was fun.